ยินดีต้อนรับสู่คลังรูปและข้อมูลของสะสม อเมริกานะครับ วันนี้เนี่ยก็จะ เอาของสะสมของหนึ่งในซีรีส์สุด dark ของ DC Comics ปี สองพันสิบเก้า นะครับ DCeased นะครับ DCeased เนี่ย เป็นเรื่องราวเอาชีวิตรอดนะครับ ในจุดจบของโลกนะครับ ของพวกฮีโร่วายร้ายต่างๆนะครับ ช่วง ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็เป็นผลงานการแต่งเรื่องของ อ่าคุณทอมเทเลอร์นะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเก็กคาบูโร่นะครับ แล้วก็จะมีคนอื่นวาดบ้างตามปกต่างๆนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะเริ่มต้นจาก ดาร์กไซด์เนี่ยแกจะเอาแกจะทำเหมือนเดิมครับ ก็คือจะทำหมกมุ่นเกี่ยวกับพวกสมการ ต่อต้านการมีชีวิตนะครับ แต่ว่า แกทำผิดพลาดนะครับ เอาไซบอร์กเนี่ยที่จะเป็นหนึ่งใน จิ๊กซอว์ในการทำสมการเนี่ยไป แต่ดันทำผิดพลาดเนี่ยตัวเองติดไวรัสขึ้นมานะครับทำให้ บ้าคลั่งนะครับ ใช้ beam ระเบิดดาวตัวเองเละเทะเลยนะครับ แล้วก็ ดีซ่าที่เป็นลูกน้องเนี่ยก่อนที่ดาวจะระเบิดเนี่ยเขาก็ ส่งไซบอร์กเนี่ย ถีบประเด็นกลับมาที่โลกนะครับ ซึ่งทำให้เกิดหายนะ ที่โลกนะครับ เพราะว่าไซบอร์กเนี่ย จะมีเชื้อของ techno-organic virus นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันจะส่งต่อความตายให้กันอ่ะผ่านทางอินเทอร์เน็ตและหน้าจอสกรีนต่างๆนะครับทำให้เกิด หายนะนะครับ แบบรวดเร็วและยากที่จะต่อต้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮีโร่วายร้ายและมนุษยชาติเนี่ยจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดจาก เหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยเอาชื่อไป search ใน YouTube ก็ได้นะครับ spoil เพียบเลยประมาณปีนึงแล้ว <laughs> เพราะว่าไอตอนที่ทำ คลิปเนี่ยมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับการ์ตูน comic เนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนของสะสมเนี่ย จำหน่ายช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงประมาณ คิว สาม นะครับ อ่ะมาดูของสะสมบ้างนะครับ เล่าแล้วยาวเลยนะครับ ของสะสมเนี่ย อ ของบริษัท DC Direct เนี่ยก็จะเป็นสเกล เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่ง ไอ้ อ่า figure สเกล เจ็ด นิ้วของ DC Comics เนี่ยแม็กฟาเรนเขาซื้อลิขสิทธิ์ต่อไปทำต่อตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้เขาแผ่นแผ่นออกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ก็เลื่อนมาเรื่อยๆนั้นเนื่องจากพวกการปัญหาพวกการงงการเงินอะไรเงี้ยนะครับ ซีรีส์เนี้ยเดิมทีเนี่ยจะออกทั้งหมด สาม wave สิบสอง ตัวนะครับ มันจะ มีพวกแบบอ่าซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ลพวกอะไรพวกก็คือเขาจะเอาพวกอ่า Essential เนี่ยมาย้อมแมวนะครับ แล้วก็ ปั้นหน้าทำโครงใหม่นะครับ แล้วก็ไม่มีของแถมเลยทำ paint ให้แบบ เป็นศพนะในแนวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็นอกจากอ่า DC Essential ของบริษัท DC Direct เนี่ยก็จะมี ไอเนี่ยครับงานปั้นสเกล อ่าสเกล อะไรวะหนึ่งต่อแปดนะครับหรือเก้านิ้วงาน ตั้งโชว์ พี วี ซี นะครับของ Diamond Select Toy นะตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ จะเป็นสเกลอะไรนะ เก้านิ้วเนี่ย อันเนี้ยมันจะงอตัวอยู่เนี่ย ถ้าตั้งอาจจะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ว่ามันเก้านิ้วนะครับถ้ายืนตรงก็จะเป็นเก้านิ้ว ถ้าวัดจากฐานขึ้นมาก็จะประมาณแปดนิ้วนะครับก็คือซีรีส์เนี่ย ทำออกมาสองตัวคือหนึ่งแบทแมนแล้วก็อ่า นี้ Harley Quinn นะทำมาช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็คือแบทแมนอ่ะออกมาตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็พวก figure ของ ดี ซี เนี่ยจะออกมาก่อนนะครับสี่ตัวนะก็ประมาณนี้นะครับเออมาดู figure ดีกว่า figure มีสี่ตัวนะครับ ใช้พื้นฐานของงานปั้นของ Paul Harding นะ นี่ดูดิเออก็มีสี่ตัวเนี่ยแหละนะโผล่มาตายห่าเลยนะ ไม่มีประโยชน์อะไรกับ อะไรเนื้อเรื่องนี้เลยนะเออ ตัวแรกเนี่ยแบทแมน โจ๊กเกอร์อ่าอควาแมนแล้วก็กรีนแลนเทิร์นนะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะ ส่วน spoil พวกละเอียดพวกอะไรเงี้ยไปหาพวก channel เล่าได้นะแต่ไม่หมดนะเออ channel ผมเนี่ยแกะของสะสมอย่างเดียวนะเออดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ action figure สี่ตัวแล้วก็ตั้งโชว์สองตัวนะ อนาคตมีอีกเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าซีรีส์มันปี สองพันสิบเก้า ไง ตอนที่ทำคลิปเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะมีช่วงไวรัสโควิดเนี่ยทำให้ออกไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่ที่บ้านนะครับ จะกินโคกกินข้าวชีวิตลำบากเนี่ย อ่ะให้ดูอันนี้แบทแมนคร่าวๆเลยดูแท็กมัน เออ อันนี้คือ DC Essential นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังพอมีอยู่นะแต่รุ่นเก่าอ่ะนี้ของ DC Direct ไม่มีนะหาไม่ได้นะครับบางตัวราคา โอเวอร์นะทั้งทั้งที่อ่าอะไรนะ จอยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันจะเน้นขายงานปั้นแล้วก็ให้เครดิตนักนักปั้นลายเส้นอะไรต่างๆเป็นหลักนะครับ อันนี้มาดูกันเห็นไหมว่ามัน ก็คือ Batman Rebirth นั่นเองนะแล้วก็ มาดูรายละเอียดสิเป็นอย่างไร ซูมนิดนึงดิเออ เพราะว่ามันก็ตัวเดียวกันอะย้อมแมวพูดง่ายๆนะ ที่มันทำก็คือทำหน้าให้มันเละขึ้นนะครับทำ เนี่ยทำสีทำอะไรให้มันแบบ เละๆเทะๆมันโดนกระทืบมานะครับแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมี อะไรนะมีเลือดเลอะนะครับมี ชุดขาดเลือดเลอะ เงี้ยนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะจุดขยงขยับอะไรเนี่ยผมไม่ต้องรีวิวเยอะนะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะว่ามัน ไม่มีการทำสีแบบนี้นะ โดยรวมอ่ะมันก็ตัวเดิมนั่นแหละย้อมแมวแล้วก็ ปั้นหัวใหม่ยืดยืดออกนะเนี่ยมันจะ ปั้นหัวใหม่แล้วก็เพ้นใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ย ส่วน ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ <laughs> ใต้คลิปนะ เออ อาจจะยังอยู่ แต่คิดว่ายังอยู่เหมือนซีรีส์นี้คนก็ไม่ค่อยเก็บนะครับ เพราะว่าเหมือนคนก็เป็นคาบเกี่ยวอ่ะ เขาไปซื้อของแม็กฟาเรนกันหมดนะ เออ ที่ออกดีสุดนี่เหมือนจะเป็นโจ๊กเกอร์นะ เพราะว่าแฟนโจ๊กเกอร์ยังคงยังคงเหนียวแน่นเสมอนะครับ ส่วนไอตัวอื่นอ่ะแฟนอาจจะยังไม่เหนียวแน่นมาก มาดูโจ๊กเกอร์กันหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ผมว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยทำค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแบบใช้ได้ เออ แกะให้ดู เออ นี่คือโจ๊กเกอร์นะ ให้ดูหน้าใกล้ๆก่อนเนี่ย เดี๋ยวซูมหน้าให้ดูใกล้ๆ เออ จะเน้นให้ดูหน้าเนี่ย โอ้โห แม่งอย่างสยดสยองนะครับ การทำหน้าใหม่ สะใจสยดสยองการ paint คือแบบโอ้โห คือสุดๆไปเลยนะ แล้วตัวเดิมเป็นยังไงเนี่ย ตัวเดิมเนี่ยหยิบมาให้ดูนะ เออ ตัวเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจิ้มจิ้มดิ โฟกัสไหมเออ โอ้โห มัน มันแบบเละหนักนะครับ เออ แบบ โอ้โห สะใจว่ะ เละเลยนะครับ เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีสีเนี่ยต่างกันระดับหนึ่งนะครับ เห็นสีเน็กไทสีดอกไม้เนี่ย เสื้อเนี่ยความมันความเข้มจะต่างต่างจากปกตินะครับ อืม มีอะไรอีกไหม ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เพราะแม่งเบ้าเดียวกันเลยนะ เพียงแต่ว่ามันทำสีใหม่นะครับ ให้มันแบบโหดสัตว์รัสเซียยิ่งขึ้นนะดูหน้าอีกทีดิใกล้ๆดิ อืม ปากนี่มันต่างกันไหม จริงๆมันก็ต่างกันระดับหนึ่งนะผมว่ามันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ เห็นการปั้นตรงไรฟันแต่เห็นชัดเจนว่ามันมันไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ดีซีเนี่ย ปากมันจะไปยิ้มดุขึ้นนะ ส่วนไอ้นี่มันจะริมฝีปากมันจะแบบยิ้มเป็นรูปเหมือนรูปหัวใจเออ มันจะแบบไม่ดุนะ มันจะแบบยิ้มแบบหนุ่มอะไรนะ หนุ่มอบอุ่นเหลือเกิน ส่วนไอ้นี่แม่ง <laughs> มีหน้าขายดีสุดตัวดีนะครับ เออ ทีนี้เนี่ยต่อมาอควาแมนนะอยู่ในน้ำยังจะเป็นซอมบี้ได้ โอ้ชีวิตมันบัดซบจริงๆนะ ดูดิเป็นยังไง อันนี้เบอร์ยี่สิบเก้านะเนี่ย ไม่น่าจบที่เบอร์สามสิบนะ จริงมันน่าจะทำ Wonder Woman Superman อะไรเงี้ยออกมา มันแบบ คือมันมีผลกับเนื้อเรื่องหลัก น่าจะทำออกมาปึ๊บ อันนี้ Aquaman นะ ซีรีส์นี้เป็นซอมบี้กันทั้งโลกนะครับ นะ ไม่มีความหวังใดๆอ่า ดูกันดิ โอ้โห ผมเห็นแล้ว ไอ้ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวหยิบ หยิบตัวดั้งเดิมมาก่อน อันนี้ตัวดั้งเดิมนะ เออ ตัวดั้งเดิมเนี่ย อ่า มันจะแถมไอ้ตีศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้มันไม่แถมหาอะไรเลย มีแต่ตัวนะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ย อ่ะ เท่าที่ดูเนี่ย คือทั้งตัวเนี่ย ย้อมแมวนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาคือใบหน้านะครับ ไอ้ตัว ดี ซี ทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ย คือการทำหน้าใหม่นะ เป็นการทำหน้าใหม่ที่แม่ง dark สมกับเป็น ดี ซี จริงๆเนี่ยดูดิ เออ dark จริงๆ มีการมีลงมีรอยแบบ อื้อหือ ดูเดือดเลือดพล่านนะ แล้วก็มีการพ่นสีเลือดสาดออกมา เพิ่มความ dark เข้าไปนะ ดูเวอร์ชั่นปกติ อื้อหือ หนุ่ม หนุ่มติ๋มไม่รู้ทาครีมอะไรมา หน้าเด้งหน้าใสเหลือเกินนะ โอ้โห พอโดยกลายเป็น ดี ซี ปุ๊บโหดเลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ฮาวจาแดนนะครับ Green Lantern นะ ไอ้แต่ละตัวนี้โผล่มาตายห่าหมดเลย <laughs> โผล่โผล่มาแล้วก็ไป ไปทำให้คนอื่นเขาติดเชื้อนะพวกเนี้ย เออ อ่ะ ตัวสุดท้ายนะครับ ฮาวจอแดน DCeased นะ จริงๆอ่ะ สามารถเอาพวกอะไรนะ พวกที่มีเคยซื้อไปทั้งหมดอ่ะ ใครซื้อเบิ้ลอ่ะ ก็เอามาพ่นสีแดงนะ พ่นเป็นพ่นเลือดอ่ะ ให้มันกลายเป็น ดี ซี ยกแก๊งไปเลยนะ เออ ดูหน้าดูหน้า เออ เอาตัวต้นตัวเก่ามาดิ เออ อันนี้ อันนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิม จะเห็นว่าเป็นการปั้นหน้าใหม่นะครับ เออ โอ้โห แบบ อือหือ ก็เนี่ยครับ ปั้นหน้าใหม่นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่แถมอะไรมาเหมือนเดิม แล้วก็ อ๋อ ตัวนี้มีการทำมือใหม่นะ เนี่ย จะเห็นว่ามือเนี่ย ก็มีแหวนอยู่หรอ เออ อันนี้ก็จะแถมแหวนให้ อันนี้เป็นมือแบนะครับ ส่วนอันเนี้ยมือซ้าย มือขวากำมือซ้ายแบ ไม่มีมือเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนอันเนี้ย เป็นมือแบบอะไรนะ จะทำท่ากรงเล็บจะขวดทั้งสองมือนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เหมือนกันหมด จบสำหรับ DCeased นะครับ มีสี่ตัวนะครับ เข้ากับยุคโควิดนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเล่นนะครับ เออ จะเอามาถ่ายเรียง เป็นสตอรี่ เป็นแกลเลอรี่นะครับ ตอนท้ายนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ คราวหน้าครับ สวัสดีครับ